ขอเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านพบการแสดงในลำดับถัดไปในชุด มะงึกมะงึกอุ๋งอุ๋ง มีรายชื่อผู้แสดงดังต่อไปนี้ เด็กชายกิติพัฒน์พวงอิน เด็กชายธนพัฒน์เริงรม เด็กชายวชิรพลรพิพงศ์ เด็กชายมงคลทรัพย์ฟักสกุล เด็กชายกรวิทย์น้อยเพชรมณี เด็กชายกิติภูมิกิ่งทอง เด็กหญิงนิชาพัฒน์เกตแก้ว เด็กหญิงกนกพรฤทธิ์เลิศ เด็กหญิงชดาภาจรุณรัตน์ เด็กหญิงพีรดาม่วงสุน เด็กหญิงอนัญญาสุขประเสริฐ
เด็กหญิงนิดวราเจริญกีรติวงศ์ เด็กหญิงธนพรแพโนเหล็ก เด็กหญิงสมิตาจิวเจริญ เด็กหญิงกมลวรรณพลอยจีน เด็กหญิงยารินดาปริดวิชกุล เด็กหญิงพิมนาราบุตรเกต เด็กหญิงกุลพัฒน์บุญศรี เด็กหญิงกันวราจินดารัตน์ เด็กหญิงพรทิพย์เทียมอุทัย เด็กหญิงธนิสรแจ่มจันทร์ และเด็กหญิงวรรณพีสมสุข คุณครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงคุณครูปนัดดานินประเสริฐ หรือคุณครูแก้ว หากท่านทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันใช่อาการอุกองหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไง อาการมันจะมางึกใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นเป็นมังงึกมังงึกคำว่ารักใช้คำว่าองค์กันแล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนเธอมามาองเธอเข้ามาตบหัวใจ มาตบให้ฉันองฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนที่เธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นฉันไม่ให้อุ้มเธอได้ไง รักมันคืออะไร รักมันเป็นยังไง มันน่าเหมือนเพราะฉะนั้นหรือเปล่า คิดถึงมันคืออะไร คิดถึงมันเป็นยังไง คือหลับตาก็เห็นหน้าเธอใช่ไหม ไม่อยากพูดเลยคำว่ารัก ไม่อยากพูดมันคนนับล้านคนบนโลก ไม่อยากพูดว่าคิดถึงเขาเป็นเป็นมันงึกมันงึกคำว่ารักใช้คำว่าองค์กัน แล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนเธอมาว่าองเธอเข้ามาตบหัวใจ มาตบให้ฉันองฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้มเธอได้ไง เธอเข้ามาอ้อนฉันมาว่าองเธอเข้ามาตบหัวใจ เธอตกให้ฉันองฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้น เธอเข้ามาอ้อนเธอมาว่าองเธอเข้ามาตบหัวใจ มาตบให้ฉันองฉันมางึกทั้งหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่ เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้มเธอได้ไง ประโยคสุดท้ายของเพลงที่ฉันจะบอกว่าฉันอุ้มเธอ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเด็กๆด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะ เป็นภาพที่แบบเราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะคะครูเอิญ
กิจกรรมนี้ของเรานะคะก็ห่างหายไปถึง แปด ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็กลับมาในปีนี้นะคะ กลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ
ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ไม่ได้เลย งานวันนี้ต้องเล่าไปอีกสามเดือนนะ พูดก็ไม่จบ เพราะความน่ารักของเด็กๆมีเยอะมาก
เล่าไปได้อีกนานเลยนะคะ แถมรูปแล้วก็คลิปวิดีโอที่ท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายไว้ก็ยังเป็นความความน่ารักของเด็กๆนะคะ ให้เขาได้ดูในตอนโตอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมนะคะ ตอนที่เด็กๆเราได้ทำอะไรบ้างนะ คุณครูให้เราเต้นนี่นาอ่าเก็บไปดูตอนโตได้นะคะ เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆค่ะ ได้รางวัลกันทุกคนเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะเด็กๆขอบคุณครูส้มโอด้วยลูกอ่าไหว้สวยๆนะคะ ถือตุ๊กตาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถือไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปไหนไกลนะคะ เด็กๆค่ะเดี๋ยวรอฟังชื่อนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นชื่อเราก็ได้ที่ได้รางวัลใหญ่นะคะ
สำหรับผู้แสดงที่มีคะแนนสูงสุดในชุดการแสดงมะงึกมะงึกอุ๋งอุ๋งได้แก่ เด็กหญิงชยาภาจรูนรัตน์น้องโบนัสค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ นี่ได้แล้วตุ๊กตาตัวใหญ่โอ้โห สมกับน้องโบนัสเลยนะคะน่ารักพอกันเลย
ขอให้เด็กๆที่แสดงชุดชวนน้องล่องใต้นะคะของคุณครูเอนะคะมาพบครูเอที่บริเวณจุดพักรอทางด้านขวามือนะคะ